t h like สวัสดีครับ Hello everyone You are watching Learn Thai Happily With me, Kru Stang In this video, i s made from this request ร้องเรียนหรือบนแตกต่างกับต่อว่าอย่างไร This request means What is the difference between ร้องเรียนบน and ต่อว่า in Thai sentences. Alright, I've got your request already and thank you so much for your interesting request. So, today I'm going to teach you about how to say บ่น tam ตำนี and in Thai sentences. Firstly, I would like to start with ต่อว่าต่อว่า means to blame in English You can say ต่อว่า when you think or say that something or somebody is responsible for something bad. You can learn how to say ต่อว่า from these examples. คุณไม่สามารถต่อว่าเขาได้ทุกอย่างคุณไม่สามารถต่อว่าเขาได้ทุกอย่างคุณไม่สามารถต่อว่าเขา means you can't blame him ได้ทุกอย่าง means for everything เขาจะต่อว่าคุณสำหรับความประมาทเขาจะต่อว่าคุณสำหรับความประมาทเขาจะต่อว่าคุณ means he will blame you สำหรับความประมาท means for callousness r อย่าต่อว่าฉันมันไม่ใช่ความผิดของฉัน อย่าต่อว่าฉันมันไม่ใช่ความผิดของฉันอย่าต่อว่าฉัน means don't blame me มันไม่ใช่ความผิดของฉัน means it's not my fault เธอไม่มีทางต่อว่าลูกชายของเธอเธอไม่มีทางต่อว่าลูกชายของเธอ เธอไม่มีทางต่อว่า means she is in no way to blame ลูกชายของเธอ means her son next you can learn how to say ต่อว่า in passive voice in the Thai language we always say don or to t h e y are auxiliary verbs indicating passive voice don or to are followed by someone and ต่อว่า someone in this case mean a person who performs the action in a sentence you can learn how to say don't or to someone ต่อว่า in these examples เขาถูกแม่ต่อว่าว่าเกียดคร้านเขาถูกแม่ต่อว่าว่าเกียดคร้านเขาถูกแม่ต่อว่า means he was blamed by his mother ว่าเกียดคราน means for his laziness นักเรียนโดนครูต่อว่าว่ามาสายนักเรียนโดนครูต่อว่าว่ามาสายนักเรียนโดนครูต่อว่า means a student is blamed by a teacher ว่ามาสาย means for B English i the next word is ตำหนิตำหนิ ตำหนิ and ต่อว่า have the same meaning in English you can learn how to say ตำหนิ from them ฉันตำหนิตัวเองสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นฉันตำหนิตัวเองสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นฉันตำหนิตัวเอง means I blame myself สำหรับสิ่งที่เกิดขึ้น means for what has happened อย่าตำหนิ เขาเลยเพราะเขาทำดีที่สุดแล้วอย่าตำหนิเขาเลยเพราะเขาทำดีที่สุดแล้วอย่าตำหนิเขาเลย means you not blame it on him เพราะเขาทำดีที่สุดแล้ว means for he has done his best เราไม่ตำหนิคุณที่ทิ้งเธอไป เราไม่ตำหนิคุณที่ทิ้งเธอไปเราไม่ตำหนิคุณ means we don't blame you ที่ทิ้งเธอไป means for leaving her ฉันตำหนิแม่ของเขาเธอทำทุกอย่างเพื่อเขาฉันตำหนิแม่ของเขาเธอทำทุกอย่างเพื่อเขาฉันตำหนิ แม่ของเขา m i s s I blame his mother เธอทำทุกอย่างเพื่อเขา m i s She s does everything for him Sometimes you can say ตาหนิ in passive voice in the Thai language like this Don or ถูก s o m e o n e ตาหนิเธอถูกสามีของเธอตาหนิว่าทิ้งลูกชายไว้ตามลำพังเธอถูกสามีของเธอ ตำหนิว่าทิ้งลูกชายไว้ตามลำพังเธอถูกสามีของเธอตำหนิ means she was blamed by her husband ว่าทิ้งลูกชายไว้ตามลำพัง means for leaving her son alone แม่ของเขาโดนฉันตำหนิเธอเจ้ากี้เจ้าการเกินไปแม่ของเขาโดนฉันตำหนิ เธอเจ้ากี้เจ้าการเกินไปแม่ของเขาโดนฉันตำหนิ means his mother is blamed by me เธอเจ้ากี้เจ้าการเกินไป means she is too bossy the next word is ร้องเรียนร้องเรียนร้องเรียน in English means to complain You can say ร้องเรียน when you are unhappy or annoyed or not satisfied about something or somebody. You can learn how to say ร้องเรียน from these examples. ฉันจะไปร้องเรียนกับผู้จัดการเกี่ยวกับความผิดพลาดของเขาฉันจะไปร้องเรียนกับผู้จัดการเกี่ยวกับ ความผิดพลาดของเขาฉันจะไปร้องเรียนกับผู้จัดการ means I'm going to complain to the manager เกี่ยวกับความผิดพลาดของเขา means about his mistake พยาบาลร้องเรียนว่าทำงานหนักเกินไปและได้ค่าจ้างน้อยไปพยาบาลร้องเรียนว่าทำงานหนักเกินไป และได้ค่าจ้างน้อยไปพยาบาลร้องเรียนว่าทำงานหนักเกินไป Miss Nurses complain of being overworked และได้ค่าจ้างน้อยไป m i s s and underpaid เขาร้องเรียนเรื่องเสียงดังเขาร้องเรียนเรื่องเสียงดังเขาร้องเรียน Miss He complains เรื่องเสียงดัง means about the noise เธอร้องเรียนเรื่องเงินเดือนตำ่ำเธอร้องเรียนเรื่องเงินเดือนตำ่ำเธอร้องเรียน means she complains เรื่องเงินเดือนต่ำ means about the low salary so you can say ร้องเรียน in passive voice in the Thai language like this โดน or ถูก someone ร้องเรียน ความผิดพลาดของเธอถูกลูกค้าร้องเรียนความผิดพลาดของเธอถูกลูกค้าร้องเรียนความผิดพลาดของเธอ means her mistake ถูกลูกค้าร้องเรียน means is complained about by the client. หมาของเขาถูกชาวบ้านร้องเรียนมันเห่าทุกคืนหมาของเขา ถูกชาวบ้านร้องเรียนมันเห่าทุกคืนหมาของเขาถูกชาวบ้านร้องเรียน means his dog is complained about by villagers มันเห่าทุกคืน means it barks every night and the last word of today is บ o n บ o น,น in English means g l u m b l e You can say บ o น in the Thai language when you complain about something or someone that not serious. You can learn how to say บ o น from these examples. ฉันไม่ควรบน่นเรื่องแม่เธอน่ารักจริงๆฉันไม่ควรบน่นเรื่องแม่เธอน่ารักจริงๆฉันไม่ควรบน่นเรื่องแม่ m e a n s I shouldn't grumble about m o m เธอน่ารักจริงๆ means she's lovely l o v e y เขาบนเพราะพวกเขาจ่ายเงินให้เขาไม่พอเขาบ่นเพราะพวกเขาจ่ายเงินให้เขาไม่พอเขาบน means he g r u m b l e เพราะพวกเขาจ่ายเงินให้เขาไม่พอ means because they didn't pay him enough คุณมักจะบนเรื่องภรรยาของคุณ คุณมักจะบน่นเรื่องภรรยาของคุณคุณมักจะบ่น means you always g r u m b l e เรื่องภรรยาของคุณ means about your wife เธอบ่นเรื่องน้ำหนักตัวของเธอเธอบ่นเรื่องน้ำหนักตัวของเธอเธอบ่น means she grumbles เรื่องน้ำหนักตัวของเธอ means about her weight Well, you can learn how to say บ bon น in passive voice in the Thai language from this. โดน or to someone บ bon นฉันมักจะโดนแม่บ bon. นฉันมักจะโดนแม่บ bon. นฉันมักจะ means I'm always โดนแม่บ bon น means grumble at by my mom. นักเรีย bon. นขี้เกียจถูกครูบ bon ่นนักเรีย bon. นขี้เกียจถูกครูบ bon. น Kikiat means a lazy student. ถูกครูบ่น bon means is grumbled at by a teacher. Alright, you learned many Thai words today. If you have any question about how to say ตำหนิต่อว่าบ่น bon and ร้องเรียน in this video, you can leave your question in the comments. I'm here to help you and give you more examples to make you understand them more. Or, if you would like to learn other topics about the Thai language, Thai culture, Thai food, or Thai people, you can leave your request, your suggestion, or your recommendation in the comment, too. I will be your request to make a video and teach you here or other platforms so you can learn Thai with me easily. Subscribe my channel Learn Thai Happily with me k r u Stang And don't forget to click the bell icon for getting the notification of my new videos I will post it from Sunday to Friday to make sure that you can learn Thai with me 6 days a week ขอบคุณที่เรียนภาษไทให้กับผมพูดภาษไทให้กับผมดูวิดีโอผมแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ 런타임 핸들링